ไหนครับ
นี่
กระรอก
เนอะ คือคืออะไร
อันนี้ก็คือกระรอก
คืออะไร เยอะเหรอ
อันนี้กระรอก มีอะไรอีกไหมมีอีกไหมนี่ มีนก
เอา ดูสิ นกยาวนกเดียวนกนกนก เดียว
กระรอก เดี๋ยวกระรอกหลุด
นกเย็นด้วย
ฮะ
นกเย็น
ตกหรือเปล่า
นกเป็นไร ไม่โยก จังดังตรงนี้ ดูดู
นู่นพี่เป็นโตเรียกแล้วไปกลับบ้านกัน
ดูนก
ดูนก
อ้าว
อ้าวนกตายแล้วมั้ง
แล้ว ไม่โยก
อืม ไปกลับบ้านกัน